พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้จน อย่าบิดเบือนคำสอน โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างฐานะให้เกิดความมั่งคั่งและมั่นคง บางคนใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่มีเป้าหมาย เพราะคิดเอาเองว่าเป็นการใช้ชีวิตเรียบง่ายสายธรรมะ บางคนใช้ชีวิตปล่อยไปเป็นตามยถากรรม บางคนใช้ชีวิตไปทำตัวให้ตรงกับคำพยากรณ์ของซินแส หนักไปกว่านั้น พอเห็นใครคุยกันเรื่องวิธีทำให้รวย ก็ไปบอกว่าโลภ ทั้งที่คนอยากรวยคือคนที่ต้องการความมั่นคงในการใช้ชีวิต ไม่รู้ว่าผิดตรงไหน ธรรมะคืออะไร แต่พยายามจะนำเอามาบอกมาสอน ธรรมะมีเบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดของธรรม ธรรมะนั้นมีทั้งแบบโลกิยะและโลกุตระ โลกิยะอันนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิค ความจริงก็คือการนำเอาธรรมะมาใช้ในสไตล์คนใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาสามัญทั่วไป ผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด ผ่อนรถ ส่งลูกเรียน เสียค่าเน็ต ค่ามือถือ เที่ยวเล่นสนุกเฮฮา แต่ถ้าจะไปในฝ่ายโลกุตตรธรรม ซึ่งหมายถึงตัดใจได้ ปล่อยวางได้ ถ้ามีความพร้อมก็ไปได้ เรื่องอื่นๆไม่ต้องห่วงแล้ว เรื่องอยู่ เรื่องกิน เรื่องลูกเต้า ทรัพย์สมบัติ ปล่อยวางได้หมด แบบนั้นไปได้ ดังนั้นคนที่ดำรงตนอยู่ในภาวะโลกิยธรรม ยังต้องดิ้นรนแสวงหาเพื่อความมั่นคงให้แก่ชีวิต โดยมีลมหายใจเจืออยู่กับกาม กิน เกียรติ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดวิสัย แต่ผิดที่ตรงคนที่พูดว่าผิดนั่นแหละ ที่มีความรู้ไม่ครบด้าน กาม คนทั่วไปมองว่าหมายถึงการมีความชอบเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่ในด้านพุทธศาสนาหมายถึงการดำรงตนที่ยังยึดมั่นอยู่ในโหมดของการชื่นชอบ ซึ่งมีลักษณะของสิ่งที่รวมกันแล้วเรียกว่ากาม เป็นข้อๆ ดังนี้ รูปที่สวยงาม เสียงที่ไพเราะ กลิ่นความหอมชวนดม รสเป็นรสชาติที่อร่อย สัมผัสความอ่อนโยนและงดงามในเสื้อผ้าของใช้ และความรู้จากผู้อื่นที่ได้รับ ธรรมะหลายข้อถูกสอนบิดไปจนเบือน พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครเป็นคนจน แต่ก็ยังมีความพยายามไปตีความแบบนั้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเขียน ต้องฟัง เพื่อให้ได้เรียนรู้ในมุมใหม่เกี่ยวกับธรรมะ และการใช้ชีวิต เตรียมพร้อมเปิดใจกับแนวคิด ในมุมมองของคนใช้ชีวิต ที่จะทำให้คุณพบความสำเร็จที่มั่งคั่งมั่นคง หรือที่จะเรียกว่าร่ำรวยก็ไม่ผิด เพราะตรงคำหลักคำสอนของพุทธศาสนา ความจนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง การมีหนี้เป็นทุกข์อย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าตรัสชัดแบบนี้แหละ และต้องไม่ลืมว่าพระผู้สร้างวัดในยุคพุทธกาลล้วนเป็นเศรษฐีทั้งสิ้น แล้วตรงไหนที่บอกว่านับถือพุทธเป็นคนพุทธต้องยากจน ปัจจัยสำคัญสามประการที่การบรรลุธรรมนั้นขึ้นอยู่กับการพบปะครูบาอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ โดยการรับคำแนะนำ ปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้อง และสุดท้ายเพื่อให้มีสภาวะวัตถุที่จำเป็น ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามพระอาจารย์แท้ เราจะไม่มีวันรู้จักการปฏิบัติธรรมคำสอน เราจะรับรู้เส้นทางที่ผิดพลาดและด้อยกว่าได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเช่นเดียวกับที่เรารักษาหนังแข็งด้วยน้ำมันเพื่อให้เรียบเนียนและนุ่ม ดังนั้นเราควรฝึกคำสอนอย่างถูกต้องด้วยทัศนคติที่สงบและไม่ไร้สาระ ไม่รบกวนด้วยอารมณ์ที่ทุกข์ใจ สุดท้ายนี้อาศัยอยู่ในอาณาจักรแห่งความปรารถนา อย่างที่เราทำ เราพบว่าการปฏิบัติธรรมนั้นเป็นไปไม่ได้ หากเราขาดอาหารเติมท้องและเสื้อผ้ามาบังเราสู้ลม หากเรามีปัจจัยสำคัญสามประการนี้ครบถ้วน เราควรมีความสุขที่ความคิดที่เรามีทั้งหมดที่จำเป็นในการปฏิบัติธรรมคำสอน มันเป็นราวกับว่าเราได้รับการติดตั้งม้าที่ดีสำหรับการเดินทางขึ้นเขา หนทางจะปราศจากความยากลำบาก และเราควรภาวนาให้ทุกสรรพสิ่งอาจโชคดี อย่างไรก็ตาม เราไม่ได้ครอบครองปัจจัยสำคัญทั้งหมดนี้ เราควรไตร่ตรองให้ดีว่า ถึงแม้เราจะได้เข้าพุทธธรรม หรือพบเทวดาประจำตัว และได้รับคำสอนและคำแนะนำมากมาย แต่เราก็ยังขาดเงื่อนไขที่เหมาะสมกับการปฏิบัติ อันที่จริงแล้วมีสาวกจำนวนมากที่ไม่สามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องได้ เพราะเหตุที่บกพร่องนี้ พวกเขามีสิ่งที่เรียกว่ากรรมดีกำลังผิดพลาดตามที่ได้อธิบาย ผู้รู้เสียชีวิต หมายถึงครูแท้หายาก ผู้รู้แก่วิชาและเก่งกำลังแต่งงาน เขาโดนกิเลสหลอก เราควรรู้สึกเสียใจต่อผู้คนเหล่านี้และอธิษฐานจากใจของเราว่า สาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่มีเงื่อนไขที่ดีเช่นนี้ อาจทำให้เราปลงสังเวช และนั่นเป็นผลให้สถานการณ์ของพวกเขาดีขึ้น ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ